สวัสดีครับผู้ชมวันนี้ นำเมนูนะครับกับข้าวกับแกล้มมานำเสนอนะครับผู้ชมนะ ยำปูอัดครับยำปูอัดซอสมายองเนสนะครับผู้ชมนะ นำปูอัดมาทอดแล้วราดด้วย ซอสมายองเนสนะครับใส่เครื่องครับ พริกตะไคร้นะครับ หอมแดงนะครับเรามาดูนะครับวิธีการทำนะครับ ก็จะมีนะครับ ตะไคร้ซอยนะครับหอมแดงซอยพริกซอยนะครับแล้วก็มะเขือเทศนะครับเล็กน้อยนะผู้ชมนะมีมะนาวนะครับผู้ชมเนี่ยครับประมาณนี้ครับผู้ชม นี่ครับมะนาวนะครับ พอเราทำเสร็จแล้วเราก็เอามารวมกันครับเครื่องมารวมกันนะครับ นี่ครับเครื่องยำเรานะครับผู้ชมนะเอามารวมกันนะครับ ต่อไปเป็นวิธีการทำซอสของผมนะครับซอสมายองเนสนะครับนำมายองเนสรสจืดนะครับผู้ชมนะ ใส่ลงไปเลย มายองเนสนะครับ ตามด้วยน้ำปลาครับ น้ำปลาครับ2ช้อนนะครับผู้ชมนะใส่ไปเลยนะครับ นี่น้ำปลาเสร็จแล้วก็นะครับน้ำมะนาวบีบลงไปเลยนะครับผู้ชมนะ เปรี้ยวตามชอบนะผู้ชมนะ บีบลงไปเลยนะครับลองใส่ซีกหนึ่งก่อนนะครับ คนให้เข้ากันนะสักแป๊บหนึ่งนะครับ เราก็ใส่น้ำตาลลงไปด้วยนะ นี่ครับ คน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 นะครับผู้ชมนะ คนให้ทุกอย่างเข้ากันนะครับผู้ชมนะ นี่ผมก็ใส่น้ำตาลลงไปเพื่อตัดรสสักหน่อยนะผู้ชมนะไม่ได้ให้หวานนะครับ คนอีกครับ คนให้เนียนเข้ากันนะครับผู้ชมนะ นี่ครับน้ำซอสมายองเนสนะครับ น้ำยำมายองเนสนะครับผู้ชมนะ <laughs> เรียกผิดเรียกถูกนะครับผู้ชมนะ อันนี้เป็นปูอัดนะผู้ชมนะซื้อมาซื้อ1แถม1ครับผู้ชม ก็เลยนำมานะครับ หมดเลยนะครับ ปูอัดนี้เราจะนำไปทอดก่อนนะผู้ชมนะ ทอดก่อนแล้วก็ ราดด้วยน้ำยำครับผู้ชมนะ ก่อนทอดเราก็ต้องมีแป้งครับแป้งทอดกรอบครับผู้ชมนะ นำแป้งผสมกับน้ำเย็นครับ ค่อยๆคนไปครับผู้ชม คนไปนะครับนี่อย่าไปใส่น้ำเยอะนะครับเดี๋ยวเหลวมากเราก็ต้องเติมแป้งอีก <laughs> เพราะผม ทำอย่างนั้นมาแล้ว <laughs> ผมเลยบอกนะครับ นี่นะครับ เราจะนำทดสอบก่อนนะครับนำปูอัดลงมาทดสอบนี่ จะติดแบบนี้นะครับ เราก็พอแล้วนะครับใช้ได้แล้วนะฮะ ต่อไปเรา นำลงทอดนะครับ ด้วยไฟนะครับกลางๆนะครับผู้ชมนะไม่ต้องไฟแรงนะผู้ชมนะ เดี๋ยวจะไหม้ซะก่อนนะครับ เราก็นำปูอัดลงชุบแป้งนะครับ ลงกระทะเลยครับผู้ชมไม่แบบนี้เลยนะครับผู้ชมไม่ แบบนี้เลยนะครับผู้ชม นะมันทอดให้หมดเลยนะครับไม่ทอดอย่างน้อย2ครั้งนะครับเพราะว่าปูอัดเราเยอะมากนะวันนี้นะครับ ซื้อ1แถม1ด้วย <laughs> นะครับ ปูอัดรสชาติดีมากครับลองทานแล้วนะครับ ทอดจนข้างนอกนะกรอบนะครับ ทอดจนข้างนอกกรอบเลยนะผู้ชมนะ กรอบเหลืองแบบนี้เลยนะผู้ชมนะสีสันน่าทานมากเลยนะครับ ทานเล่นก็น่าจะอร่อยเลยนะครับผม <laughs> แต่วันนี้เราทำเป็นยำนะครับ แบบนี้เลยนะครับผู้ชมเดี๋ยวเรานำขึ้นเลยนะครับผู้ชมนะ นี่ครับกรอบแน่นอนนะครับกรอบนอกนะครับด้านในยังนุ่มๆอยู่นะครับ นำขึ้นสะเด็ดน้ำมันนะครับผู้ชมแล้วพักไว้ก่อนนะผู้ชมนะ ครับ นี่แบบนี้เลยเดี๋ยวก็ ทอดต่อไปให้หมดนะครับ นี่แบบนี้เลยนะครับ สะเด็ดน้ำมันไว้นะครับผู้ชม นำขึ้นนะครับ นี่ พักไว้นะครับเราก็จะนำปูอัดนะครับที่ได้ มาเรียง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 แบบท่อนสูงเลยนะผู้ชมนะ <laughs> เรียงแบบท่อนสูงในสไตล์ท่อนสูงนะผู้ชมนะ นี่ครับเรียงแบบนี้เลยนะครับผู้ชม นี่ครับ เด็กก็ทานได้นะผู้ชมนะ เด็กก็ทานได้นะครับ ผู้ใหญ่ยังทานดีเลยนะผู้ชมแบบนี้นะครับ เป็นทานเล่นก็ได้นะครับกินกับแกล้มนะครับกับข้าวก็ได้นะครับผู้ชมนะ นี่ เรียงจนหมดเลยครับ ต่อไปเราก็นำนะครับ เครื่องนะครับเครื่องเคียงของเรานะครับนี่แบบนี้เลยมาโรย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 นะเครื่องยำนะครับผู้ชมนะ นำทุกอย่างมาโรยโรยโรยโดยเฉพาะใบสะระแหน่ทำให้หอมนะผู้ชมนะ แบบนี้เลยสีสันสวยงามไหมครับ <laughs> นี่นะครับลองทำทานกันดูนะครับผู้ชมนะ ทำง่ายๆราดด้วยซอสนะครับ น้ำยำดีกว่าเลยน้ำยำมายองเนสนะครับผู้ชมนะ ซอสก็ได้น้ำยำก็ได้นะผู้ชมนะ ผมต้องขอขอบคุณที่ท่าน ผู้ชมรับชมจนจบคลิปนะผู้ชมนะ ผมขอทาน ข้าวก่อนนะครับผู้ชมนะขอบคุณมากนะครับ